สภาสสบางตา เพื่อไทยบี้ตรวจองค์ประชุม สุชาติอ้างหิวข้าวสั่งปิดทันทีไหว้ “ชวน” เสียหายขอรับเองสสนั่งประชุมบางตาทำสภาเงียบเหงาเพื่อไทยบี้ตรวจสอบองค์ประชุมด้านพ่อมดดำชิ่งปิดประชุมหนีอ้างหิวข้าวยกมือไหว้ประธานสภาขอรับเองถ้าเสียหาย ยี่สิบสอง ธันวาคมที่รัฐสภาผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งเป็นประธานการประชุมได้พิจารณาวาระรับทราบรายงานผลการดำเนินการตามมาตราสิบแห่งพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรายงานผลการดำเนินการตามมาตรา แปด แห่งพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงาระหว่างนั้นนายอุบลศักดิ์บัวหลวงงามสสลพบุรีพรรคเพื่อไทยลุกขึ้นหารือว่าจะหารือต่อหรือไม่เพราะดูแล้วไม่รู้ว่าผู้มาชี้แจงมาอภิปรายให้ใครฟังมองซ้ายมองขวาจะถึงยี่สิบคนหรือไม่ตนอยากจะขอตรวจสอบองค์ประชุมนายสุชาติจึงพูดสวนขึ้นว่าอย่าเพิ่งขอตรวจสอบองค์ประชุมเพราะว่าอยู่นอกห้องก็มีเดี๋ยวขออย่างนี้กรรมาธิการเขารอรายงานอยู่เรื่องรับทราบหมดแล้วแต่มีกรรมาธิการที่ทำรายงานไว้จะได้ส่งไปให้รัฐบาลนายอุบลศักดิ์จึงกล่าวยืนยันว่าตนอยากให้สสได้เข้ามามีส่วนร่วมฟังการอภิปรายและอยากให้กดออดเชิญเข้ามาตนอยู่ตลอดจนนาทีสุดท้ายหันไปหันมาไม่มีใครจึงอยากให้ตรวจสอบองค์ประชุมจะได้ทำงานให้มีศักดิ์ศรีสภาผู้แทนราษฎรนายสุชาติกล่าวต่อว่ากรรมาธิการเขารออยู่ขอให้ได้รายงานก่อนหนึ่งคณะเพราะอย่างไรก็มีการถ่ายทอดประชาชนก็ฟังอยู่ด้านนอกก็มีไมค์ฟังอยู่นายอุบลศักดิ์กล่าวตอบว่าตนเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาอุปสรรคในการบริหารจัดการสาธารณะตนก็รอคิวเหมือนกันพอถึงจุดนั้นก็คิดว่าตนจะเหลือคนเดียวกลัวจะไม่มีคนยืนยันว่าอยากให้ตรวจสอบเพื่อให้คนข้างนอกกลับมาองค์ประชุมจะได้สมบูรณ์นายสุชาติกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นผมหิวข้าวแล้วขอปิดประชุมผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังปิดการประชุมสภานายสุชาติได้ยกมือไหว้นาย “ชวน” ที่นั่งอยู่ข้างบัลลังก์เพื่อรอสลับเปลี่ยนเป็นประธานในการประชุมพร้อมกล่าวว่าถ้าเสียหายผมรับเอง